สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับผมณตัวดิจิตอล 4.0 นะครับก็มาไลฟ์สดกันอยู่ที่ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ที่นี่เนี่ยนะครับก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นที่ที่เรากำลังจะมาทำงานกัน เรามาทำงานกับไส้กรอก AFM ในวันนี้นะครับ ก็เลยทดลองไลฟ์สดกันดู คนที่พาผมมาอิ่มหนำสำราญอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือผู้จัดการของAFM ครับคือผู้จัดการฝ่ายการตลาดและฝ่ายขายคุณปรีดีสร้างแก้วครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง YouTube ทางเฟซทาง
โอ้โห
เพจทุกท่านนะครับ
ทุกอย่างทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเลยครับ
ครับวันนี้เรามาทานอาหารกันนะครับ ก็ไม่ได้มีการเตรียมตัวกันมากก็จะถามนิดหน่อย
ครับ
บอกว่าเป็นยังไงบ้างครับ การที่เข้ามาเป็นผู้จัดการของ AFM แล้วก็ PPOC เนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ก็
มีอุดมการณ์ยังไงมี
การที่จะมาเป็นผู้จัดการนี้ก็
ความคิดยังไง
แต่ก่อนเนี่ยผมเป็นเซลล์มาก่อนนะครับ เป็นเซลล์ระดับล่างๆมาก่อน เซลล์ขายต่างจังหวัดนะครับ มาก่อน คือก่อนที่ผมจะมาเป็นเซลล์นี่ผมพบผู้บริหารสูงสุดของบริษัทแหลมทองท่านหนึ่ง ให้ผมมีโอกาสได้คุยกับท่าน แล้วท่านก็ถามผมว่าปรีดีทุกวันนี้ทำงานอะไร ผมก็ตอบท่านว่าตอนนี้ผมเป็นพนักงานขายสินค้าตราไส้กรอกตราแหลมทองหน้าโรง ที่อ้อมน้อยนะครับ อ้อมน้อยคือสาย 5นะครับ พุทธมณฑลสาย 5 อ้อมน้อยจังหวัดนครปฐม แล้วท่านก็เปิดโอกาสให้ผมถามผมว่า ปรีดีอยากทำอะไรอีกไหม ผมก็บอกว่าผมรับใช้หยวนทองมาประมาณ 13 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ผมขายสินค้าให้แหลมทองเนี่ยวันหนึ่งก็เป็นเงินหลายแสนบาท บางเดือนก็หลายล้านบาท แต่ความตั้งใจของผมเนี่ย ผมอยากเป็นพนักงานขาย ต่างจังหวัด เพราะตอนนั้นผมเป็นพนักงานขายหน้าโรงถูกไหมฮะอยู่กับที่ แล้วผมเมื่อโอกาสมาผมก็เลยตอบท่านว่าผมอยากเป็นพนักงานขายสินค้าแหลมทองต่างจังหวัด ท่านก็ถามผมว่าทำไมล่ะ อ๋อ ผมอยากสร้างรายได้ จากการขายให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นที่ มากกว่าตอนที่อยู่หน้าโรงงานที่ขายในโรงงานครับ ท่านก็บอกผมว่า1 อาทิตย์ขึ้นไปสำนักงานใหญ่ ไปหาผม แล้วผมจะแนะนำให้กับรู้จักกับผู้จัดการของคุณนะครับ ผมก็ได้มาเป็นเซลล์ แล้วต่อจากนั้นผมก็มาอยู่ บริษัท AFM นะครับ แล้วผมก็ได้มีตำแหน่ง ตอนนี้ก็คือมันมีอยู่ประมาณ2ตำแหน่ง ตำแหน่งหนึ่งก็คือรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาด และอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ รองเป็นผู้ช่วย รองกรรมการผู้จัดการเหมือนกันหรือดูแลทั้งการขายและการตลาดทั่วประเทศในตลาดสด นะครับโดยสินค้าตรา AFM ก็คือไก่อร่อยไว้ใจเราและหมูอร่อยตราพีพอกหมูยกนิ้วอย่างนี้นะครับ
ครับคนที่ขยันนะครับแล้วก็ตั้งใจอยู่ที่ จิตใจให้กับงานจริงๆเนี่ยนะครับในสายตาของผมเนี่ยคุณปรีดีก็เป็นคนหนึ่งที่ผมศรัทธาแล้วก็ถือว่าเป็นไอดอลเลยทีเดียวในเรื่องของการความขยันของเขานะครับอันนี้ว่ามีการไปทอดชิมต่างจังหวัดกับ AFM เนี่ยทั่วประเทศหมายความว่ายังไงครับ
คือช่วงระยะที่ทำอยู่เนี่ยฮะเราก็ผมมาอยู่กับ AFM นี่ปีนี้เป็นปีที่ 11 ผมก็มองว่าถ้าอยากให้ลูกค้าได้ชิมสินค้าเรา หรือ รู้จักสินค้าเราเนี่ยคือมันมี คำพูดอยู่คำหนึ่งหรือเป็นนโยบายหรือยุทธศาสตร์ก็ได้ยุทธศาสตร์การตลาดและการขายอยู่ นะครับมันมีอยู่ข้อหนึ่งก็คือ ผู้บริโภคหรือผู้ซื้อของเราเนี่ยต้องได้ยินจากปากได้ชิมต้องชิมจากปากรสชาติ2ดูด้วยตา3ฟังด้วยหูนะครับฟังบ่อยๆตามองเห็นบ่อยๆชิมสินค้าด้วยปากบ่อยๆเมื่อรู้รสชาติของเราแล้วเนี่ยก็จะกลับมาซื้อของเราซ้ำอีกนะครับ
ครับอันนี้วันนี้นะครับเรามาที่ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเราจะมีการทอดชิมกันยังไงครับและจะออกอากาศให้ได้ชมกันสดๆกี่โมงครับ
ตอนนี้มาถึงแล้วที่อำเภอดอนเจดีย์นะครับซึ่งเป็นเมืองประวัติศาสตร์ของประเทศไทย โดยที่สมัยย้อนไปนะครับ <laughs> นิดหนึ่งประวัติศาสตร์จริงๆพวกเรายังไม่เกิดเลยดูประวัติศาสตร์ของยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทำยุทธหัตถีกับ สงครามสมัยนั้นสงครามพม่านะครับตี 4เราจะตั้งทอดชิมที่ร้าน อารีรัตน์ไก่สดอยู่ในตลาดสด เมืองทองนะครับตลาดตอนเช้านะจะทอดชิมสินค้าใหม่ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอก สายรุ้งปลาหมึก หมูกระเทียมรสดีนะครับแล้วก็ลูกชิ้นไก่ดังโงกหรือสินค้าแม้แต่สินค้าขายดีอยู่แล้วเราก็ต้องทอดเช่นไก่อร่อยหมูอร่อยชีสสดไส้เต็มคำนะครับจัมโบ้ทองหนังกรอบที่ขายดีอยู่ในอันดับนี้ตอนนี้เราก็จะทอดให้พี่น้องชาวดอนเจดีย์ได้ชิมกันทุกคนครับ
ครับหลังจากชิมแล้วนี่ถ้าเกิดชอบถูกใจนี่เรามีขายไหมครับ
มีให้ขายด้วยเราก็ให้ ซื้อที่ร้านที่เราทอดก็คือร้านเจอารีรัตน์ นะเจนีก็ได้หรือเจอารีรัตน์ก็ได้ให้ซื้อตรงนั้นเลยในราคายุติธรรม
ครับมีการลดราคาให้มั่ง
ครับ มา
มีดูเกมเล่นมีอะไรของแจก
มีอาจจะ มีของแจกเช่นผ้ากันเปื้อนก็ดีถุงลดโลกร้อนก็ดีและสินค้าแพ็คเล็กตัวอย่างใหม่ก็จะแถมให้ขอเสริมนิดนึงก่อนจะจบรายการนะคุณพี่ตุลนะ
ครับ ครับครับ
เป้าหมายของบริษัท AFM หรือเป้าหมายของผู้บริหาร AFM หรือแม้แต่เป้าหมายของผมเนี่ยนะฮะคือก็ถือว่าผมเป็นทีมบริหารคนหนึ่งเป้าหมายที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้ ด้วยความอดทนมีวิริยะอุตสาหะทุกวันนี้นะครับเพื่อให้ ทีมงานของเราเพื่อให้พนักงาน AFM ทุกคนเพื่อให้พนักงาน FM ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับไหนระดับพนักงานรายวันหรือรายเดือนทุกขั้นตอนเนี่ยทุกระดับเนี่ย ให้มีความอยู่ดีกินดีดีกว่าเดิมที่เขาเคยอยู่นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของเราย้ำนะครับให้พนักงานของเราทุกคนของ AFM เนี่ยนะครับให้ มีอยู่ดีกินดีมากกว่าที่เคยเป็นอยู่ คือหมายความว่าความกินดีอยู่ดีเนี่ยมันก็ต้องมีหนึ่ง ปัจจัยสี่ต้องมีนะครับต้องมีต้องเขาต้องให้เขาให้เงินเดือนเขาให้รายได้เขาพอที่จะไปมีปัจจัยสี่เลี้ยงครอบครัวและเลี้ยงพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับไปไหนมาไหนไม่อายใครเรามีศักดิ์ศรีนะครับคำว่าความอยู่ดีกินดีมีปัจจัยสี่ให้ครบเมื่อมีปัจจัยสี่ให้ครบแล้วปัจจัยที่5ที่6ค่อยตามมาเราต้องเอาปัจจัยที่จำเป็นก่อนเขาเรียกว่า คือเขาเรียกอะไรนะฮะเรื่องหนึ่งคือความต้องการกับความจำเป็นเราต้องเอาความจำเป็นก่อนพอความจำเป็นมีครบแล้วเราต้องไปไขว่คว้า หาความต้องการนะครับ
ครับขอบคุณมากครับสมไหมครับที่เป็นไอดอลของณตุลดิจิตอล
ครับ
4.0 วันนี้จะเลี้ยงอาหารอะไรณตุลครับ
วันนี้ผมจะเลี้ยงที่มาที่ร้านเล็กๆแห่งหนึ่งแต่โอ้บรรยากาศดีมากฮะอากาศเย็นมากเลยดูนะครับวันนี้จะเลี้ยงสเต็กเนื้อโคขุน พี่ตุลสักหนึ่งจานนะฮะสเต็กเนื้อโคขุนโอ้โคนี่ต้องมาจากนี่แหละฮะโคขุนอร่อยมาก
ครับ
อร่อยมากผมก็เลยพาพี่ตุลมานั่งทานด้วยกัน
เดี๋ยวเรา
สเต็กโคขุนนะครับเลี้ยงพี่ตุลสักหนึ่งจานใหญ่ๆนะพี่ตุลนะ
ได้ทานกันก่อนแล้ว ใช่ดีมากครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
AFM ไส้กรอกไก่อร่อยไว้ใจเรา